สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในเกรดตัว M กันครับคุณผู้ชมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วกันเลยที่ใครหลายๆท่านอาจจะเห็นภายนอกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเซลต้นพามาดูภายในภายในตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยออปชั่นภายในนะในฝั่งของแผงประตูคนขับนะฮะ มีการบุนุ่มหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะเดินด้ายมาแบบนี้ข้างบนตะเข็บคู่ข้างล่างตะเข็บเดี่ยวก็ ให้มันดีไซน์ออกมาสวยงามมากขึ้นนะนี่คิ้วต่างๆนะครับก็มีสีเทาตัดบรอนซ์นะฮะ มือเปิดประตูนะครับหรือตรงแผงควบคุมเนี่ยจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าล็อกกระจกนะฮะอันนี้พับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับมองข้างไฟฟ้า ในรถอีซูซุทุกๆรุ่นเนี่ยในตัวปัจจุบันยังไม่มีรุ่นไหนที่พับออโต้นะพับออโต้คือเวลาเราล็อกรถปุ๊บพับเลยอะไรเงี้ยยังไม่มีนะเราต้องกดจากตรงนี้เอานะฮะส่วนตัวนี้นะครับที่วางขวดน้ำนะครับจะวางขวดหนึ่งลิตรได้นะฮะโอ้นักเดินทางนี่ชอบเลยซื้อทีเดียวนะยาวๆเลยนะฮะ นี่เข้ามาด้านในนะครับคุณผู้ชมมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกและไม่เคยบอกในทุกๆคลิปเลย นี่ฮะอันนี้จะมีบอกนะครับตัวเลขความดันลมยางนะครับว่าล้อหน้าเติมเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะยางขนาดไหนนะอันนี้กรณีที่สำหรับไม่ได้บรรทุกนะครับคุณผู้ชมเราดูจากตรงนี้ได้เลยเผื่อบางครั้งลืมนะฮะอันนี้เป็นค่ามาตรฐานที่ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เบาะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะเป็นกระแสที่แบบว่าหลายๆท่านเนี่ยชอบมากสำหรับ เบาะหนังตัวใหม่ของ อีซูซุนะครับ เป็นเบาะหนัง Cool Max ครับซึ่งเบาะหนัง Cool Max ตรงนี้นะครับเริ่มใช้ใน มิวเอ็กซ์ เป็นตัวแรกปัจจุบันปิกอัพเอามาใช้แล้วนะครับมีความรู้สึกว่าเจ้าตัวเบาะหนัง Cool Max เนี่ย มันจะช่วยในการที่จะถ่ายเทความร้อนนะครับหรือทำให้ เบาะเนี่ยเวลาเรามานั่งไม่ร้อนเท่าเบาะปกติไปนะครับและที่สำคัญเลยรายละเอียดการเย็บตรงนี้ถ้าเรามองผิวเผินนี้สวยไหมคุณผู้ชมเย็บแบบนี้ นะ ความสวยยังไม่พอนะครับความนุ่มความนิ่มนะครับช่วยได้เยอะมากเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับมาลองนั่งกันดูนะฮะคุณผู้ชมเวลาที่มาดูรถเนี่ยขึ้นลองนั่งเลยนะฮะ Cool Max นะครับก็ได้เบาะฝั่งคนนั่งก็ได้นะครับคนขับก็ได้แล้วก็ตัวนี้นะฮะตัว M เนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเลื่อนหน้าถอยหลังยกเบาะนะครับยกแล้วก็ยกตรงนี้ได้นะฮะนี่ด้านหน้าเบาะเห็นไหมนะครับแล้วก็ปรับเอนได้ปกติเลยนะครับในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยรุ่นนี้นะครับไฟหน้าสามารถปรับได้สี่รูปแบบ อ่าโทษทีสี่ระดับนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่เลขศูนย์กรณีบรรทุกหนักหน้าเชิดขึ้นกิ่งไม้เราก็ปรับลงได้อีกสามระดับ นะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีรุ่นนี้มีมาให้นะครับระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติตัวนี้จะเป็นออปชั่นติดเกียร์ออโต้คำว่าติดเกียร์ออโต้คืออะไรรู้ไหมฮะ คำว่าติดเกียร์ออโต้เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เกียร์ออโต้เนี่ยไปอยู่ในรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นตัว S ตัวอะไรพวกนี้นะครับระบบตัวนี้จะมีไปทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ติดเกียร์ออโต้เหมือนกันนะฮะถ้าเกียร์รุ่นไหนมีเกียร์ออโต้จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวก็มีนะฮะ ตำแหน่งเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงนะครับมีมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็รุ่นนี้เราจะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะเดี๋ยวผมขอขึ้นไปนะข้างบนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็เดินด้ายสีขาวจะสังเกตไหม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะด้วยความที่แบบว่าทำให้มันเป็นแนวเดียวกันนะอ่ะเริ่มที่แผงประตูนะฮะแผงประตูเดินด้ายขาว มาคอนโซลคอนโซลบุนุ่มก็เดินด้ายขาวนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็เดินด้ายขาวเช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็น Cruise Control นะครับซึ่ง Cruise Control ในรถปิกอัพเนี่ยจะเป็น Cruise Control แบบปกติในการล็อกความเร็วนะฮะอาจจะยังไม่เป็นระบบ Adaptive ที่เบรกตามคันหน้า นะครับยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะครับอันนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับในเกรดตัว M ที่สำคัญนะครับความสะดวกสบายนะในการที่ท่านเลือกซื้อตัว M เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ ไฟหน้าครับคุณผู้ชมเขาจะมีโหมดออโต้มาถ้าเราตั้งไว้ที่โหมดออโต้เนี่ยเวลาวิ่งไปแล้วเจอ เขาเรียกว่าอะไรลำแสงที่มืดหรือเข้าอุโมงค์ต่างๆเนี่ยไฟเนี่ยเขาจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว M นี้นะ และอีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนเนี่ย จะมีโหมดออโต้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเวลาที่ขับไปแล้วฝนหรือว่าอะไรต่างๆมาโดนกระจกอะไรพวกนี้นะฮะ เขาก็จะปัดให้เราเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมการปัดเลยแล้วการใส่โหมดออโต้เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่ง ฝนไม่ว่าจะตกหนักตกเบาแค่ไหนเขาจะปัดให้เร็วตาม ตามความเหมาะสมที่เขาจับได้นะครับผมลองใช้แล้วอันนี้มีประโยชน์ดีมากนะฮะ รุ่นนี้นะครับแน่นอนเป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับนี่เวลาจะสตาร์ทก็เหยียบเบรกสตาร์ทเข้าไปนะฮะเท่านั้นเองนะ ส่วนตัวของหน้าจอเนี่ยในเกรดตัว M นะอันดับแรกเลยหน้าจอที่เราเห็นตอนนี้หน้าจอสามารถแบ่งแยก เห็นไหมแบ่งแยกหน้าจอโหมดการเล่นเป็นสองโหมดได้นะครับรุ่นนี้เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็มีกล้องมีเส้นบอกระยะบอกแต่ที่อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าพวงมาลัยเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยอาจจะยังไม่เส้นไม่หมุนตามนะฮะคุณผู้ชมเส้นจะยังเป็นตรงๆอยู่แต่ถามว่าเวลาถอยมันก็มีเทคนิคในการดูนิดนึงถ้าสมมุติว่าเส้นตรงเนี้ยปลายเส้นทั้งสองฝั่งเข้าช่องได้พอดีมันก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยวได้เป๊ะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่เป๊ะนะครับเป๊ะนะผมลองใช้แล้วนะฮะ อันนี้รุ่นนี้จะมีแผนที่ในตัว นะครับมีแผนที่ในตัวเห็นไหมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับเชื่อมต่อมือถือได้หมดเลยนะฮะ สำหรับแอร์นะฮะคุณผู้ชมรุ่นนี้จะเป็นแอร์อัตโนมัติแบ่งแยกอุณหภูมิสองฝั่งซ้ายขวาไม่ให้อุณหภูมินะเท่ากันได้ ฉะนั้นเวลานั่งไปกับคนข้างๆนะฮะเวลาที่เขาไม่ชอบอากาศหนาวเราก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิแยกกันเองได้เลยนะฮะ ในเรื่องของเกียร์ครับรุ่นนี้ถ้าเราเลือกซื้อในเกรดตัว M นะเราจะเลือกได้แค่สองอย่างนะครับคุณผู้ชมก็คือเลือกเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กับเครื่องยนต์ สามพัน นะฮะมีแต่ว่าเราจะเลือกเกียร์ในเกรดตัว M ไม่ได้นะเพราะตัว M ทำมาแค่เกียร์ออโต้นะครับก็จะมีนี่ระบบช่วยลงทางลาดชันมาให้นะฮะปิดเสียงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนได้นะครับ และเออและผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังอย่างเงี้ยสมมติณตอนนี้นะฮะเราไม่เห็นว่ามีรถข้างหลังมาอยู่ใช่ไหมเกิดอยู่ๆถอยไปปุ๊บมีรถวิ่งผ่านเนี่ยเขาจะทำการร้องเตือนจากเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือข้อดีสำหรับรถรุ่นตัว M ที่มีระบบตรงนี้มาให้นะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ กระจกมองหลังครับเป็นกระจกตัดแสงได้ นี่ตัดแสงได้นะครับมีกล่องใส่แว่นตาไฟส่องแผนที่อะไรให้เรียบร้อย นะครับที่บังแดดก็มีกระจกมีไฟนะฮะสำหรับรุ่นนี้นี่ใช้งานครบครันเลย นี่แล้วก็ที่สำคัญกระจกบานหน้านะครับผมเป็นกระจกแบบ ไอ อาร์ cut นะฮะป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะครับนี่ก็ช่วยสุภาพสตรีนะฮะในการที่จะกลัวพวกมะเร็งผิวหนังได้ดีเลยสำหรับ กระจกหน้าของเกรดตัว M ตัวนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของระบบถุงลมนะฮะคุณผู้ชม ถุงลมในรุ่นของตัว M เนี่ยจะมีทั้งหมดหกจุดนะครับมีข้างหน้าสองม่านถุงลมแล้วก็ข้างๆนะฮะสองทั้งทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับมีมาให้เรียบร้อยหมด นะ ในส่วนของเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะทำลวดลายมาเนี่ยนะครับเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับมีการเย็บเปลี่ยนลวดลายใหม่นะครับก็จะออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะสามารถที่จะพับลงมาได้ นี่เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับไว้เดินทางนะครับ ได้เลยนะฮะ ตัว M ครับแน่นอนสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือแอร์แถวหลัง แอร์แถวหลังเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของความเย็นนะคุณผู้ชมเย็นจริงๆนะคือมันทำให้ข้างหลังเนี่ยเย็นไวขึ้นถ้าเราเวลาเราจอดตากแดดเนี่ยคนข้างหลังขึ้นไปก็จะได้ความฉ่ำของแอร์ที่ไวขึ้นกว่ารุ่นที่ไม่มีแอร์แต่ถามว่าเวลาที่แอร์มันเย็นปกติแล้วมันก็แทบไม่ได้ต่างกันนะครับแต่มันช่วยทำให้ไวขึ้นนะครับ เครื่องเสียงครับในส่วนของตัว M เนี่ยลำโพงด้านหลังตรงนี้มี นะครับ surround ด้านบนมี นะฮะด้านหน้าตรงนี้มี นะครับแล้วก็ tweeter ตรงนี้ นะครับก็คุณภาพเสียงเนี่ยก็จะ ให้ความเขาเรียกว่าอะไรอะมิติเสียงที่ครบนะครับเสียงแหลมอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว M นะส่วนเบาะนะครับคนนั่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่า รุ่นนี้มีปรับไฟฟ้ามาให้แล้วหรือยังนะฮะ ไปดูซิ อ่า ในส่วนของเบาะคนนั่งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมแต่สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนได้นะแล้วก็มี ช่องใส่ของนี่เก๊ะใส่ของ นะที่วางแก้วน้ำสองฝั่งได้ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับภายในของเกรดตัว M ก็น่าใช้ครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกเมื่อสักครู่นี้ระบบเกียร์เนี่ยเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะ สามารถเข้าโหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับผม อ่า ก็ถ้าใครสนใจตัว M ก็ต้องบอกว่าออปชั่นครบสุดนะครับแต่อาจจะไม่ได้ถึงมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะเพราะว่าถ้าเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเขาก็จะมีตัว M ขับเคลื่อนสี่ล้อจำหน่ายอยู่อันนี้จะเป็นแค่ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะฮะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆเดี๋ยวเซลล์ต้นลงให้ดูกันเรื่อยๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ